เอออะ
นมัสการค่ะปู่ค่ะ
เออเจริญพรเป็นได อยู่ดีเป็นสุขฝนตกบ่
ตกอยู่ค่ะปู่ บัดนี้อั่น
แน่
แนวทางสิเข้าเรื่องถามเลยเนาะ ลาวงวดที่แล้วป๊าด
อ่า
โทรไปปู่ไปไสตอนแลงแหมค่ะก็เลยว่าสิอัดคลิปเนาะค่ะให้ เอฟ ซี คันซั้นเพิ่นคือสิได้เห็นอยู่เนาะค่ะเข้าสามตัวสองตัว
แม่น
งวดที่แล้ว
แม่น
งวดที่แล้ว
เข้าไปในบ้าน
งวดที่แล้วอันนั้นเข้าตัวใดคือค่ะปู่สี่สามตรงๆบ่ค่ะปู่
เออสี่สามตรงๆนั่นล่ะมาแล้วนี่
สามตัวเข้าบ่ค่ะ
มัน สามตัวบ่เข้า ห้าสี่สอง
โอ
จับสี่ส้องมันเก่งเก่งสี่สองสี่สามปิดตัวรอง
อ๋อเข้าสี่สามแล้วก็เลขวิ่งรูดตัวใดค่ะปู่งวดบ่หั้น
มีรูดสี่
วิ่งรูดสี่
มีรูดสี่
สี่มาเต็มๆเนาะค่ะปู่เนาะ
แม่น แม่นสี่กับห้า
จ้ะ
นะ
บัดนี้ก็สิได้ตามต่อเด้อค่ะปู่เพราะว่างวดบ่หั้นโทรช้าไปแหน่นิดนึงเนาะ เอ้า
เอออะ
บัดนี้ก็สิ ไปต่อเนาะค่ะปู่บ้านแพงเนาะค่ะ ปู่บ้านแพงค่ะ อ่า ศุกร์วันศุกร์นะคะ ปู่ฝันดีบ่จ้ะปู่
มันสุก บ่ฝันว่า
อันฝันเลขสองหารบ่ทันได้ออกเดะค่ะปู่
บ่นึกออกว่ะ สิออกนี่บ่ก็จะว่า
มื้อนี้อ่าวันที่สิบเก้าค่ะ
มัน
ห้วยเลขฝันเก่านี่สิบ่เอามาติดไว้ในบ่สองห้านี่ค่ะปู่มันสิออกตอนใด
แล้วมันล่ะบ่เอาติดละ
คือ
ยามันออกโลด
คือห้าหนึ่งหนึ่งนี่ก็ <laughs> ออกอีหลีเนาะค่ะออกฮอดสามตัวเนาะค่ะออกตอนเราเผลอแล้วจั่งซี้นะ
แม่น แม่น
บัดนี้เลขสองห้านี่ สิได้เอาติดไว้อยู่เนาะค่ะเพิ่นมายามใดคือมาแน่ๆล่ะหั้นสิมามื้อใดตอนใดความฝันของปู่ <laughs> เนาะค่ะปู่
เออ
วิ่งรูดตัวใดค่ะปู่บัดนี้
แม่น มีรูดสาม
มื้อนี้วิ่งรูดสามบ่จ้ะ
แม่นรองสี่
สามรองสี่เนาะค่ะสามตัวค่ะปู่
สี่สามศูนย์เก้าสามศูนย์
อ่าสี่สามศูนย์แล้วก็เก้าสามศูนย์บ่จ้ะ
แม่น
เก้าสามศูนย์นะคะสองตัวค่ะปู่
สามศูนย์สามหนึ่ง
สามศูนย์นะคะสามหนึ่งค่ะ
สามสองสามสาม
สามสอง สามสามค่ะ
ตัวกันสี่ศูนย์สี่เก้า
ตัวกันมีสี่ศูนย์นะคะ สี่เก้าเนาะ
อ๋อสี่เก้า นะ นั่นแหละมันร่องสี่เด้
ตัวเน้น เนาะค่ะ
หนึ่งสามศูนย์ล่ะ
เน้นสามศูนย์นะคะ แล้วก็วิ่งรูดสามกับสี่นี่เน้นสามบ่จ้ะปู
แม่น เน้นสามเน้นสามเลย
จ้ะ แล้วก็ สี่สามศูนย์เก้าสามศูนย์นี่เน้นตัวใดค่ะปู
เน้นสี่สามศูนย์แหละ
เน้นที่สี่สามศูนย์นะคะ
นี่ครับ
นี่ค่ะ
แม่น
ตัวกันนะคะสี่ศูนย์กับสี่เก้านะคะปูเนาะ ส่วนเลขความฝันสองหายบ่ทันมาอยู่เนาะค่ะ
แม่นแม่น
ความฝัน
มา
เพิ่นฝันจังใดก็คือค่ะปูเว้าให้ฟังอีกรอบแน่ลืมแล้วดินี่ความฝันเพิ่นว่าจังใดก็
ฝันว่า โยมไปเอาเลขกันแล้ว เอาอยู่วัดนั่น
จ้ะ
วัดปู่วัดบ่ได้เข้าไปสนะ
จ้ะ
เอา สองหาแล้วเอาโลดปู่ปู่สองหาเอาซะดิเพิ่นเว้าสองหาเอาซะดิ เอาโลดว่าซะดิ อันกันนั่นล่ะ
เพิ่นว่าสองห้าว่าโยมไปเอาเลขอยู่วัดว่าซั่นดอก
แม่น
ความฝันนั่น แต่ว่าฝันฝันได้
แม่น
สอสามงวดสี่งวดแล้วล่ะเนาะค่ะปู่เนาะย้อนหลังไปนี่
แม่นแม่น
เพิ่นว่าเอาโลดสองห้าว่าซั่น แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าถูกแท้ๆหรือว่าจั่งใดอยู่บ่ค่ะปู่เพิ่นย้ำบ่ค่ะ
บ่ว่าบ่ว่าดีว่าอยู่หั่นแล้วว่าซั่นดิเอาโลดว่าซั่นดิ สองหาแล้วว่าซั่นดิ
อืม เพิ่นว่าแบบนี้เนาะ
แม่นเอาเลขใหญ่ก็บ่มาซะ ว้าย
มาแปดห้าเด้อค่ะปู่ห้าแปดแปดห้า
เอามาแล้วมาเป็นนี่
จ้ะ
บ่มาสองหา
เนาะ
เอ้ บ่มาก็ซ้ำมันบ่มาแล้ว
บัดนี้ก็เลยว่าโอ้แนวทางตัวเลขเนาะค่ะคันบ่อัดคลิป เลขเพิ่นเข้าเนาะค่ะปู่งวดบ่หั้นเนาะเลขบ่เข้า
แม่น
มันสิได้เฮ็ด
เดี๋ยวเขาสิได้เออ
สิได้สร้างระฆังบ่ล่ะค่ะปู่หอระฆัง
จักแล้วโอ้ยเป็นแบบนี้มันสิเป็นตาสร้างบ่เรียกพวกเขามาหยัง อุ้มบ่ให้แล้ว ก็ได้สองกันใส่มาเนาะ
เนาะ บุญ
ญาติโยมก็บ่มี กินมีทานมาคือกันล่ะ เพิ่นก็ได้
บุญวาสนาเอาขึ้นอยู่กับบุญกับวาสนากับตัวเลขเนาะค่ะปู่เนาะ
แม่นแม่นไปเรื่อยๆล่ะไปเบิ่ง
ให้ จ้ะเทวดาให้มาสร้างแหน่เด้อขอเบิกเงินเทวดาเด้อจ้ะปู่เนาะ
แม่น แม่น
เอาคันซั้นก็
เบิ่งดีแล้วล่ะอาจสิได้สร้างมันสิได้สร้างแม่ ก็สิเฮ็ดให้เขาจัก เดือนจักวีคแม่จัก นั่นแม่เขาติดๆกันจัก ห้าเทื่อสิบเทื่อนี่ก็ได้แล้ว
ปู่บอกเพิ่นมาบอกแหน่ในความฝันว่าอั่นสามตัวเนี่ยค่ะปู่
เออ อธิษฐานอยู่บอกว่ามาเข้าความนิมิตให้เด้อว่าเห็นตัวแดงจึ่งครึ่งแน่ว่าเลขสามตัวนั่นว่า
ค่ะ
บอกโยมนี่สิจ้าๆแน่เพิ่นถึกจ้าๆจักสามเทื่อนี่ก็มีเงินกินเงินทานมามีเงินสร้างเงินแปลงละวัดวาอารามละวะเว้าอยู่จมปากจมคออยู่ดอกอ๋อ
เอา เอา
เฮ็ดจั่งใด
จ้ะขอทวนตัวเลขก่อนเด้อค่ะปู่บัดนี้อ่าปู่บ้านแพงนะคะวันศุกร์ลาวพัฒนาสิบเก้ากันยายนสองห้าหกแปดนะคะวิ่งรูดสามกับสี่เน้นที่สามนะคะสามตัวมีสี่สามศูนย์
เอออ่ะอ่ะ
เก้าสามศูนย์เน้นที่สี่สามศูนย์นะคะสองตัวมีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สี่ศูนย์ สี่เก้าเน้นที่สามศูนย์เลขความฝันนะคะก็คือเลขสองห้าเนาะนี่ค่ะบ่ทันได้มาอยู่สี่งวดย้อนหลังไปแล้ว
แม่น
<laughs> นึกว่าจะไปไทยก็บ่ไปเนาะสองห้าเนาะค่ะปู่ไปแปดห้าห้าแปดเนาะ
แม่น แม่น
ว่าคือบังกันแต่เนาะหามาอยู่
<laughs>
หามาอยู่เนาะค่ะแต่ว่าเป็นสองห้า
มาไกลแน่
บ่แม่นเพิ่นบอกแปดห้าบ่เนาะปู่
<laughs>
ฟังผิดบ่เนาะ <laughs>
ว่าล่ะ
จ้ะ
เออ
ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะงวดที่แล้วอ่าบ่ได้ลงคลิปเนาะค่ะเข้าสี่สามอยู่เนาะค่ะก็วิ่งรูดสี่เนาะงวดที่แล้วอันนี้ก็
แม่นไปสาม
จ้ะจุดประสงค์ก็คืออยากสร้างหอระฆังเนาะค่ะบัดนี้แต่ว่า
อืม
ก็บ่ทันได้เห็นน้ำเห็นเนื้อเห็นอันใดอยู่ก็เอ้าให้เลขเข้าผู้ใดประสงค์ร่วมบุญร่วมทานกับปู่ก็ว่ากันเนาะค่ะมีโชคมีลาภเนาะค่ะปู่เนาะงวดนี้ก็ได้
เออสาธุคุณดูญาติโยมไปเป็นจังไดก็ได้ขอให้ไปรวยพอมีเงินกินทานสร้างแน่
ค่ะ
ญาติโยมก็ได้ที่เจ้าทางก็ได้ขอไปไปแย่งแน่ขอให้ถูกแน่
อวยพรให้ เอฟ ซี มีโชคเนี่ยค่ะปู่
เออโยมเอ้ยขอมีโชคมีชัยเด้อขอให้ร่ำขอให้รวยเด้อขออยู่ดีเป็นสุขต่อไปหั่นคือตัวใดให้ออกตัวนั้นโลดตำเป๊ะเป๊ะเป๊ะโลด <laughs> ไอ้ที่มีเงินช่วยปู่สร้างแน่ไหมเออสาธุอ่ะอ่ะอ่ะ
ค่ะปู่
ขอโชคครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่ค่ะ
เอ
กับ
อเป็นดี
การนมัสการค่ะปู่
เจริญสุขขออยู่ดีเป็นสุข
จ้ะ
ให้เจริญเจริญ
ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณปู่เนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี แฟนช่องของโจพารวยเนาะค่ะ ก็โปรดใช้วิ
แต่มันก็บ่
ค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นเนาะค่ะ
แม่นล่ะ
ใช้สติปัญญาตัวเองนำแน่เนาะปู่เนาะ
แม่นแล้วต้องตัวใดที่ว่ามันนั่นแนวมักแน่กันยังเอาบ่เห็น สิซื้อน้อยตัวก็ซื้อนะ บ่มักก็บ่เอา
จ้ะ
สังเกตเบิ่งนั่นล่ะ บ่แม่นสิว่านะเพราะเพราะเป็นแนวทางเว้ย
จ้ะ
กูก็แฮงจะให้ได้ ให้ดีแหล้วเนาะ บ่มันนี่ มันลดบ่เข้าหลายเขาไม่ มันจะเว้าจังได๋บ่เข้าหลายก็ได้
<laughs> จ้ะปู่ค่ะ
โอ้ย
กราบขอบพระคุณกับปู่
สมควร เอออาเจริญสุข
กราบนมัสการจ้า
เออ
ค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นเนาะค่ะ ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานเด้อ ข้ามโขงไปลาวมื้อแลงเนาะค่ะให้เฮงให้ปังให้รวยให้หมานสุผู้สุคนเนาะค่ะ ใครกดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอให้มีโชคมีลาภ ถือลอตเตอรี่ไทยเด้อซื้อลอตเตอรี่ไทยก็ได้ให้ถือรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะ ถูกทุกๆรางวัลที่มี สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ